ผมชื่อจั๋ง ผมคิดเสมอว่า คนเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ โดยไม่ต้องให้ใครมาช่วย เพราะทุกคนล้วนเกิดมาคนเดียว และตายคนเดียว
ตื่นตื่นแต่เศร้าพับที่นอนเอาเองรีดเสื้อผ้าเอาเองให้ต้องเขาเอาเองบ่มีคนปลุก
อ้าวจัง
เอาจัง
ไปไหน
ไปไหนไปทำอะไร
กินข้าวปะเดี๋ยวข้าวยัง
ทุกเทศกาล
ไอ้เหี้ย
ผมไม่เชื่อหรอก ที่คนเราจะต้องพึ่งพาใครตลอดขนาดนั้น รถสตาร์ทไม่ติด ก็เข็นไปซ่อมเอง ล้มก็ลุกเอง เพื่อนเหรอ ไม่จำเป็น
แต่ก่อนที่เธอจะไป เติบโตในที่ที่ใหม่ ได้โปรดรับความห่วงใย
นี่มันผ่านมากี่ปีแล้วนะ
จากฉั
น้ำนิ่ง
น
ยังออกไหม
ได้เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่ได้ไป
อร่อยไหม
อร่อย
เริ่มเลยเนาะ
เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบ
เค็มไหม
นิด
เอาอีกไหม
เธอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรัก
นิดหน่อย
อร่อย
เธอเพียงแค่คำเดียวเธอคือความฝัน
แอบเค็ม
คนที่เรานั้นแอบเพ้อเมื่อบ่อยๆ
อืมอร่อย
การเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้ เอาแค่ที่เธอมีแค่นี้ได้เลย ใช่
ฉันชื่อน้ำนิ่ง ฉันคิดเสมอว่า มนุษย์คือสัตว์สังคม และใช่ ซึ่งมันก็ถูกต้อง มนุษย์ต้องมีเพื่อน มีคนคอยช่วยเหลือ เพราะทุกคนสามารถ support กันได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร รถสตาร์ทไม่ติด ก็มีเพื่อนมาช่วย
เออ เออไหนลองสิอ๋อสตาร์ทเลยเหรอสตาร์ทลองลองดิ อ้าว เปิดไม่ได้อ่ะ ไหนลงลงมาลงมา อ่ะเดี๋ยวลง ดีๆนะแม่
เราขาตั้งคู่ขึ้นเหรอ
ใช่ ไหนเปิดกุญแจยังไง จะลองดูสิ
ล้มก็มีคนคอยพยุงลุก ฉันมีเพื่อนเยอะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่เพื่อน เพื่อน แล้วก็เพื่อน ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจทุกครั้ง เพราะมีเพื่อนคอยช่วย เห็นไหม ดีจะตาย
ว้าย ชิมาละชิมาละเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะตัวท็อปตัวแม่
ไปอยู่ฝรั่งเอ้ย
เอ อ ไปดูต่อยเป็นฝรั่ง
ต่างประเทศ
เออ
ไม่ได้ของฝั่ง
หายฉันสักคนไปเป็นนี้มากมาก
คืนนี้ไปปาร์ตี้กัน
เจอค่ะเจอ เนี่ยพวกมึงรายชื่อโปรเจกต์กลุ่มออกแล้ว
เฮ้ย ฟังหน่อย
มาเบิ่งเนี่ยเออกลุ่มเราไม่ได้จังด้วยนะ โอ้ยมันนั่งอยู่นั่นพอดีแกไปชวนมันดิ
เลยเหรอ
รู้เรื่องอีหยังน้ำเขาบ่แล้วนะโอ้ยเบิ่งสภาพเนี่ย
ซื่อบื้อเนาะ
เออสื่อบึ
นี่จังอยู่ด้วยกันปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคนเดียว
อยู่ด้วยกันเถอะ
ไม่
ไม่อยากอยู่กับเราเหรอ
ไม่
อยู่ด้วยกันเถอะ
ไม่
อยู่ด้วยกัน
ไม่
ไม่ไม่อยากอยู่ด้วยจริงเหรอ
ไม่
อยู่ด้วยกันเถอะ
อยู่ก็ได้
ดีมากจ้ะ
กินอะไรอ่ะกินด้วยได้ปะ
ป๊อกกี้ไง อ่ะชิม
กินด้วยได้ไหมหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาเลย
อี
เฮ้ยปองแกไม่ทำงานช่วยเพื่อนวะ
ไปกินละ
เฮ้ยเล่นเกมอยู่โรนโดอ่ะโรนโด
เออจริงไม่เห็นทำอะไรเลย
เนี่ยทำถึงไหนกันแล้ว
มาโดมาเด้อะไรล่ะ
เออ
จังทำบ้างปะเนี่ย กินขนมไหม
เออ
หวานเวอร์
อร่อยเนาะยังไงยังไง
จะมีข่าวดีหรือเปล่านะ
เออ เนี่ยมึงงานอาจารย์หมายากชิบหายพูดแล้วก็เครียดจะส่งทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนาะ
อุ้ยแต่ก็ คิดเครียดไปก็คิดถึงวันนั้นเนาะที่เราไปร้านเหล้ากันน่ะไม่โคตรจอยเพื่อนเต็มโต๊ะเลย
จริงสนุกเนาะเออ จริงเออเนี่ยเห็นไหมมนุษย์เรามันต้องมีสังคมนะ
เออ
ไม่จริงอ่ะ
เอ้า
คนเราอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งสังคม
ไม่ต้องมีเพื่อนนี่ไง
อยู่คนเดียว
มีเพื่อน
อยู่คนเดียวดีกว่า
มีเพื่อนดีกว่านะ
อยู่คนเดียว
มีเพื่อนค่ะ
อยู่คนเดียว
มีเพื่อน
อยู่คนเดียว
มีเพื่อน
อยู่คนเดียว
มีเพื่อนจ้า
เอ้ยพอพอพอพวกอะไรกันเนี่ยพวกมึงไปแบบ
โต้มึงสนใจเพื่อนนี่
เดี๋ยวนี้โรนโด
เพื่อนจะฆ่ากันตายอยู่แล้วนะไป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 แดกข้าวแดกข้าวเออไปจังจังจังไป
โรนโด
ไปกินด้วยไหมเนี่ย
ไม่
เอาโอ้ย
เฮ้ย
เออ
รถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นไรไม่รู้สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
จะลองสตาร์ทใหม่ไหม
เอาดิ
เอาขาเอาขาตั้งใหญ่ขึ้น
ทำไงวะ
อันนี้นี่เออ ไปคือรถดีกว่า แล้วว่าเข็นไปร้านซ่อมดีกว่า อ่ะจะขึ้น
ก็ดีนะ
เดี๋ยวเราเข็นให้ ไปเลยจ้า ไปเอาขา เอาขาขยับไปด้วยเออ อี เป็นไรไหม
ทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไหร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่า
อืม แบบนี้ก็อบอุ่นดีแฮะ อบอุ่นจนร้อนเลยแหละ
แต่พอมีเธอเท่านั้น เธอทำให้ใจของฉันหวั่นไหวเสมอทุกครั้งที่เราได้ใกล้ชิดกัน ฉันคิดถึงเธอกลางวัน ฉันฝันถึงเธอกลางคืน ในยามหลับฝันหรือตื่น เธออยู่ในนั้นฉันมีความรักแล้วใช่หรือเปล่า เพราะว่าฉันแค่ยืนลำพัง และไม่คิดว่าจะมีใคร ไม่เคยเหงาและแค่พอใจที่เป็นอย่างนั้น แต่พอมีเธอเท่านั้น เธอทำให้ใจของฉันหวั่นไหวเสมอทุกครั้งที่เราได้ใกล้ชิดกัน ฉันคิดถึงเธอกลางวัน ฉันฝันถึงเธอกลางคืน ในยามหลับฝันหรือตื่น เธออยู่ในนั้นฉันมีความรัก
เอ้า
ไอ้จังมาที่ไหนเนี่ย มึงรู้ปะตอนน้ำนิ่งไม่อยู่อ่ะ แม่งโคตรเงียบเลยนะเว้ยสงสัยแม่งเรียนหนักแน่เลย เออแล้วปาร์ตี้คืนนี้มึงไปปะ น้ำนิ่งก็ไปนะเว้ยมึงรู้เปล่า เฮ้ยไปเถอะนะไม่ได้เจอตั้งนานแล้วนะเว้ยน้ำนิ่งอ่ะไม่คิดถึงเขาหรอวะ เฮ้ยไม่คิดถึงจริงอ่ะ เฮ้ยไปเถอะนะ
อืมอืมอืม
เออดีเลยงั้นเจอกันนะเว้ยเย็นนี้เดี๋ยวกูส่งโลให้ ไปเจอกัน
อุ้ย introvert ก็มาว่ะพวกมึงหิมะตกแล้วมั้งประเทศไทยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้จังนั่งนี่มาจัง
แต่งตัวหล่อเชียว
นั่ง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  ยังไงแล้วชุดคู่
ไอโดเร็วดิเพื่อนรอเนี่ย
มาเร็วมาเร็วช้า
เดินชักช้าอยู่นั่นแหละ จะเล่นเกมแล้วเนี่ย
เออ
นั่ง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  วันนี้จะจะพาเพื่อนๆเล่นอูโน่แต่ไม่ใช่อูโน่แบบที่เราเคยเล่น วันนี้เราจะจับใบดำเพื่อตอบคำถาม
เออ
รอบแรกเราจะเปิดไพ่พร้อมกัน แล้วก็ให้ คนแจก
ถาม
ใช่
อ่ะ
เริ่มมาใครจะเป็นคนแจก
ไม่ได้ไปดำแม่งก็ไม่โดนอาหารวะ
ไอโดแจกมึงอะ
เอ้ยได้ไปดำไม่โดนอาหารวะ
แล้วจากนี้ไม่รอดทหารแล้ววะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ
เออ แล้วถ้าจับถ้ายายจับได้ใบดำต้องไปปะ
ลามามาลามามาลามามา
ขอไปให้หน่อยดิไกลเกินอ่ะโอ้โห
จริงแขนมึงสั้นหรือเปล่า เออ
แขนสั้นแขนมันสั้นกูหรือเปล่า
รอเปิดไพ่พร้อมกันนะ
มา
แบบพี่ทักอะ
อะไรเอ่ย
มา
มาแม่
หนึ่งสองสาม
ใครโดน
พาเพื่อนเล่นฟุตบอลครั้งแรกเลยทุกคน
ใครโดนคะ
อ่า
อ่า
ทำไงดีนะ
เริ่มละ
ถามอะไรดีว่า
เอาหนักๆเอาหนัก
ถามอะไรดีว่าถามอะไรดีว่า
ถามอะไรก็ถามไม่โดคิดเยอะ
วันนี้มีเด็กกี่คนอ่ะ
ไปไม่เป็น
ไหนกูขอยืมนิ้วตีนสิ
อ่ามือยืมให้ยืมมาให้ยืมมาโอ้
เยอะเกินประมาณสิบ
โอ้โหแม่ง
สิบหารสอง
ดาวร้ายเกินดาวร้ายเกินเก็บให้มาเก็บ
เอ้ยเก็บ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 ในฐานะไอโต้มึงเนี่ย
โอ้ยเฮ้ เอามามาเก็บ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 
ขอเก็บมาดิเก็บมาดิ
ไอ้เหี้ยลามามา
เป็นพวกนู้น
ถามคำถามเดิมไม่ได้เนี่ยตอบแบบโปะ
ลามามา
อ้าวเพื่อนเล่นไง โดนตัวเพื่อน
ลามามาลามามา ไม่เอาไม่ได้เก็ตทูเฮเวน
สูตรไหนของมึงเนี่ย
มีสับเว้ย อ๋อก็แจกไปแล้วไงใครสับใหม่
ถึงแล้วนะ อ๋อเอาแจกเลย
แจกไปเลยแจกไปเลย
เอาของมึงมาเลย เอากูก็
อะไร
แจกไปเลย
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรแม่ มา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  มา
รอบสองใครจะโดน
มารอบสองให้ทายว่าใครจะโดน หนึ่ง สองสาม
อุ้ยจับเลย
เปิดเขาเปิดหมดแล้ว
เฮ้ยเฮียแม่งเข้า
ว้าวหนุ่ม introvert ของเรา ตบมือให้จังเลยค่ะทุกคน
ขอขอขอ
เพื่อ
ขอห้องน้ำ
อ้าว จริงจริงมาเราจะมาถามคำถามจังกัน พร้อมนะขนม introvert ก็คือจะถามว่า ระหว่างการอยู่คนเดียวแบบเงียบๆสงบสงบกับมีคนมาทำให้วุ่นวายใจ น้องจังจะเลือกอะไรคะ
ติ๊กตอก
คิดนานคิดนาน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เพื่อนรออยู่นะ
อยู่กับใครสักคนก็น่าจะวุ่นวายน้อยกว่า การที่คิดถึงเขาตลอดไป
นี่อะไร ว้ายคนนั้นใครเอ่ยไอโดไอโดโป๊กเกอร์ของเราไปแล้ว มามาเก็บให้เรามันดีกว่า
เก็บเก็บเก็บ
คนคนนั้นคือใครนะ
สาขาเราน่าจะมีคู่จิ้นเพิ่มนะทุกคน คู่จิ้นหรือคู่จริงนะ
อาจจะเป็นคู่จริงหรือเปล่า
ไปมาต่อยสักตามารอ
มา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 ละมามา
เล่นไปก่อนเลยนะนี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออโอเคเราเล่นรอน้ำนิ่งนะ
สาขาฟัน
มามาตาไปนะเฮ้ย
อะไรหรือเปล่า
คน
แต่เอาปลาออก
ไปไหน
จังไปไหนจัง
ไปไหนอ่ะ
เราเราหรอ
อืม
จังรู้ป่ะทำไมเราถึงอยากมีเพื่อนเยอะ
เพราะอะไรอ่ะ
ๆตอนเราอยู่เมืองนอกอ่ะโคตรเหงาเลยเว้ยความเหงาอ่ะมันน่ากลัวนะพอเนี้ยเราเลยอยากมีเพื่อนเยอะๆแต่เป็นแบบเนี้ยก็เหนื่อยนะเว้ย
ต่างจากเรานะชอบอยู่คนเดียว เงียบ
แต่เราอยู่ด้วยกันมันก็ดีนะ
เอามาแล้วเหรอ
โอ้ยมา
แป๊บเดียวเองอะไรคะ
นี่คือเถียงกันนานแล้วค่ะ
แม่งโกหกเนียนเกิน
ไม่อยากกินขนมปังโบพูดเยอะมึงพี่ไม่
เอาอะไรอยากเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมไหมล่ะ จะไม่ชาวบ้านเหมือนเดิมไหม
ไม่ใช่
กูว่ามึงอยากกิน
แม่ หนูคนดีมากขาดไปอยู่ไม่ได้จริง
มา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 
อาจจะเป็น
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ
อยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือไว้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มีเธออยู่มันก็ดีนี่
ทนอึดอัดใจมานานหลายปี ไม่กล้าใกล้เธอสักที เจอกี่ครั้งก็ยังเป็นอยู่เช่นเคยโอ้
คุยกับตัวเองทำไมต้องกลัวเจอที่ไรใจมันเต้นรัว ก็ทั้งที่บอก